ตัวนี้นะครับมาจากทางเกาะสุมาตราจะเรียกว่า Ship Cloth ทอรพาย เป็นงานนะครับที่ทอลงผืนผ้า แล้วก็มีเรือนะฮะ เรือลำนี้นะครับคือจะนำชีวิตนะฮะหลังความตาย ไปสู่โลกใหม่ภพภูมิใหม่ อันเนี้ยนะฮะ จะคล้ายๆของ ตอนที่ไปอียิปต์ <coughs> มันจะมี เรือครับเรือที่ฟาโรห์เขาฝังไว้ใต้พีระมิดนะฮะลักษณะจะเหมือนกันเลยฮะ ที่ว่าหลังความตายแล้วก็จะใช้เรือนะฮะ นำไปสู่ชีวิตใหม่ เนี่ยนะครับ ด้านล่างจะเป็นปลานะฮะเป็นคนที่ขึ้นเรือ มีช้างด้วยครับ เนี่ยครับผมว่างานพวกนี้นะฮะ <coughs> ถ้ามันอยู่ด้วยกันเยอะๆแล้วเนี่ยความน่าสนใจมีน้อยแต่ถ้าออกมาถ่ายแบบชิ้นเดี่ยวๆขนาดนี้นะฮะ ความน่าสนใจมีมาก แล้วก็รวมทั้งเรื่องราวด้วยครับ คือผ้าพวกนี้นะฮะในยุคที่ก่อนที่อินโดนีเซียจะเปลี่ยนมาเป็นศาสนามุสลิมอย่างปัจจุบันนะฮะมุสลิมเขาไม่เชื่อว่าชีวิตหลังความตายที่จะไปเกิดใหม่ แต่นี่จะเป็นชีวิตหลังความตายของทางฮินดูครับที่ยังเชื่อว่าตายแล้วจะพาไปสู่โลกใหม่ นี่เป็นลักษณะเหมือน Tree of Life นะครับต้นไม้แห่งชีวิต เนี่ยครับไม่แปลกใจเลยนะฮะว่าทำไมภาพพวกนี้นะครับจึงเป็นที่ค้นหานะฮะเพราะว่าของนักสะสมเพราะว่าพิธีกรรมไม่มีแล้วเรื่องราวไม่มีแล้วแบบนี้นะฮะเรื่องราวที่จะสานต่อ ที่ทำพิธีกรรมในปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วนะพอเปลี่ยนศาสนาหมดแล้วครับ นะ เป็นนกตัวเล็กๆนะ สวยงามครับใช้ได้ครับชอบเลยครับ